นะคะสร้อยวรคามวันนี้นะคะมีทั้งหมด8เส้นด้วยกันนะคะที่จะมามอบให้กับทุกๆท่านค่ะ
ดูที่เก้าอี้ของท่านนะคะด้านหลังดูนะคะแล้วก็มาร่วมลุ้นกันนะคะ
รางวัลที่ออกนะคะ141ค่ะ141ค่ะเลขสวยมากเลย
มีไหมคะมีไหมด้านหลังดูด้วย14อ้อนี่ไงน้องคนสวยนะคะ
ยกมือหน่อย สตาฟช่วยดูด้วยค่ะ141เดี๋ยวนะคะสตาฟช่วยดูหน่อย141ค่ะ
ดูใช่ไหมคะด้านหลัง141ไหมคะอ๋อใช่ค่ะ
เห็นยกมือสองท่านเดี๋ยวนะคะ ตรงนั้นใช่หรือเปล่าคะเอาไม่ใช่นะ ด้านนี้นะคะ141ค่ะถูกต้องนะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่ปุ๊กกี้สัมภาษณ์นิดนึง ชื่ออะไรคะ
นัดค่ะ
น้องนัทได้มาร่วมกิจกรรมมอบความสุขกับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมที่พวกเราจัดขึ้นนี่น้องนัทไปร่วมกี่วันแล้วคะ
ไปร่วมมา2 วันแล้วค่ะ
อ๋อน้องเขาฝึกงานอยู่แถวปศุสัตว์ พี่ปุ๊กกี้อยากรู้ความรู้สึกว่าถ้าเรามีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นในจังหวัดนครพนมของเรานี่น้องนัทรู้สึกว่ามีความสุขไหมที่มีกิจกรรมดีๆเช่นนี้เกิดขึ้นในจังหวัดเรา
มีความสุขมาก
โอ้โหได้รางวัลอะไรไปบ้างแล้ว2 วันที่มานี่
<laughs> ยังเลยค่ะอันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
อันนี้ครั้งแรกด้วย น้องก็บอกจะรอลุ้นทองอ่ะในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญคุณกฤษพันธ์นะคะได้มอบรางวัลให้กับน้องนัทเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องนัทด้วยค่ะมา
ข้าวไฟฟ้านะถ้าท่านใดนะคะที่อยากจะได้หม้อหุงข้าวนะคะรอรุ้นกันเลยค่ะ สำหรับหมายเลขผู้โชคดีนะคะได้รับหม้อหุงข้าวได้แก่หมายเลข314ค่ะ
314อยู่ไหนคะดูด้านหลังเก้าอี้ของท่านเลยค่ะ ช่วยยกมือด้วยค่ะ
314ค่ะมีไหมคะ314ครั้งที่1ค่ะ
มาแล้วยกมือมาแล้วค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
ค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะเราได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากเทศบาลเมืองนครพนมในการใช้สถานที่นะคะลานพนมนาคาแห่งนี้นะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่พักผ่อนของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมเป็นสถานที่ที่สวยงามแล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะเพราะฉะนั้นขอความอนุเคราะห์ท่านนิดนึงนะคะในเรื่องของการทิ้งขยะทางด้านขวามือของพิธีกรนะคะเราจะมีถังขยะสีดำนะคะไว้บริการท่านอยู่นะคะหากท่านใดไม่สะดวกนะคะท่านถือไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมีพี่ๆทีมงานสตาฟหนูศูนย์กลางไปเก็บขยะจากท่าน เพื่อความสวยงามและก็ความสะอาดของลานพนมนาคาแห่งนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะท่านนายกนะคะนะคะวิจิตรนะคะวันนี้นะคะท่านในฐานะท่านสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมทุกท่านคะในงานดีอย่างนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะทางจังหวัดนครพนมนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการนะคะและก็
ท่านนะคะ
5 ท่านเท่านั้นนะคะเดี๋ยวน้องอ้อยจะนับใครก้าวขึ้นมาท่านแรกจะนับหนึ่งเลย
หนึ่งมาแล้ว
หนึ่งท่านแล้ว
สองมาแล้ว
สามค่ะสามด้านหน้าเวทีเอาขึ้นมาเลยลูกสี่ห้าครบแล้วพอ
ครบแล้วค่ะพอก่อนพอก่อนนะคะเดี๋ยวรอบหน้า
พอก่อนพอก่อน พอก่อนลูกคุณลูกคะ พอก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวรอบหน้ามีอีกค่ะมาตรงนี้ตัวเล็กมานี่มา
ตรงกลางนิดนึงค่ะตรงกลางนิดนึง
โอ้โหแบงค์20เลย ไหนไหนดูซิใครที่คิดว่าตัวเลขตัวสุดท้ายของเราอ่ะมีค่ามากที่สุด
ท่านแรกน้องตัวเล็กคนแรกตัวอะไรพี่ปุ๊กกี้คะ
เลข5ค่ะน้องอ้อยค่ะเลข 5
เลข 5นะตัวนี้เลข5ลูกคะ
ดูของคุณพี่ซิคุณพี่เลขอะไร
คุณพี่เลขอะไรคะ พี่ปุ๊กกี้ดูอ๋อเลข5นะ เลข2ค่ะเพราะฉะนั้นน้องตัวเล็กนะคะยังมากกว่าอยู่ตัวสุดท้ายคุณแม่คะ
คุณแม่เลขอะไรคะ
เลข3โอ้
ก็ยังน้อยอยู่
ยังอยู่ที่น้องอยู่นะเลข5ต่อไปคุณลูกคะลูกคะเลือกแบงค์หนึ่งลูกเอาแบงค์ที่เด็ดที่สุดแบงค์ไหนคะ ห้ามสลับ <laughs> นี่ตัวเองเวลาเลือกสาวอ่ะเลือกนี้ค่ะ ฮะตัดสินใจไม่ได้เอาสองคนเลยได้ไงจริงป่ะเอาแบงค์ไหนลูก เอาแบงค์นี้แบงค์เดียวไปนะใส่กระเป๋าไว้
แบงค์หนึ่งฝากพี่ปุ๊กกี้ก็ได้
เอามานี่ ขอพี่อ้อยนะเป็นค่าตัว อ่ะแบงค์นี้นะ ชัวร์นะ หมายเลข ไม่บอกไม่บอกถือไว้ถือไว้ของเราเด็ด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  เอาของหนูก่อน เลขอะไรลูกเลข5ค่ะลงท้ายด้วย5เพราะฉะนั้นเสมอกับน้องตัวเล็กนะคะเอาของเราบ้าง เลขอะไรลูก โอ้โห เลข9ค่ะ มากสุดเลยแต่ อ่ะยืนข้างหน้ายืนข้างหน้า เอาหนูเลขอะไรลูกตอบชัดๆไหนให้ป้าดูหน่อย
โอ้เรียกป้าเลยทีนี้
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เลข9เช่นเดียวกันเอาแล้วทุกท่านค่ะ สองหนุ่มนี้ เลข9เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัดสินยังไงดีเอาเลขตัว หน้าไหม เอาเลขตัวหน้าเนาะเอาไม่เอาไม่เอาง่ายไป
พี่ปุ๊กกี้ว่าเอาสองตัวหลังบวกกันดีไหม
ใช่สองตัวหลังบวกกันเอาลูกค้าไหนไหน
เอาสองตัวหลังบวกกัน
ลงท้ายด้วย5กับ9บวกกันเป็น
ครับ
ไม่ใช่15เหรอ
ครับชัวร์ครับ
ชัวร์เก่งมาก 14อ่ะลูกค้า16ไหนโชว์
มีชัวร์ด้วย อะไรบวกอะไรได้16อะลูก
7บวก9เป็น10เท่าไหร่นะ 16เพราะฉะนั้น7บวก9เป็น16น้องคนนี้มากที่สุดเลยขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีด้วยค่ะ
เอารางวัลมาเลยค่ะรางวัลมาเลย
ลูก ชนะแล้วลูกดีใจหน่อยดิยิ้มหน่อยดิ อย่างนี้หน่อยอาคืนไปค่าตัวไม่เอาก็ได้
น้องอ้อยมอบรางวัลให้น้องเลยค่ะ
จ้ะ อ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องผู้โชคดีด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราค่อยร่วมสนุกกันอีกนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะคุณแม่เดี๋ยวรอลุ้นรับทอง
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะแบงค์ต่อไปเอาแบงค์อะไรดีกว่าไหม
คุณแม่สนุก
<laughs> น่ารักมากๆเพราะฉะนั้นนะเรียกได้ว่านะคะวันนี้กิจกรรมของเรานะคะเราก็นะคะจะส่งมอบความสุขนะคะกับทุกๆท่านนะคะตลอดทั้งคืนเลยนะอีกสักครู่พบกันแน่นอนนะกับพี่รุ่งโรจน์เพชรธงชัยแล้วก็ ดอกรักดวงมาลาบอกได้เลยสนุกมากๆนะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปที่ไหนนะถ้ามีพี่สองคนนี้พี่รุ่งโรจน์พี่ดอกรักเรียกว่าคอนเสิร์ตนั้นสุดมันจริงๆค่ะ
น้องอ้อยคะเราลองมาเช็คดูซิใครที่เป็นแฟนคลับพี่รุ่งโรจน์บ้างไหนไหนใครเป็นแฟนคลับพี่รุ่งโรจน์บ้างยกมือขึ้น โอ้โหยังมีอยู่
เราไม่ได้แบบมีหน้าที่การงานแบบว่าระดับแบบ 500อ่ะก็
โอ้ยไม่เคยใช้หรอก นี่มันเป็นตาลูกอันนี้ คนวาดรูป เอออันนั้นเลยยอดอะไรก็ได้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผม ก็ปีมา
เขาด่าตัวเรื่องเสงมาจากโต๊ะ
เพราะว่าเราขายไส้เสร็จประมาณ3 คิดไม่ออก คิดไม่ออกใส่ปากก็ยัง